ผมให้จั๊มเลย เพราะว่าบทส่ง เสียงดีที่สุดในกอง คุณต้องไปดูครับ คุณต้องไปดู
ฮะ ฉันเหรอ
ใช่
คือที่คือคือที่คุณบอกว่ามันยากอ่ะ
คุณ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 เก่งที่สุดไง คุณเก่งที่สุด
อืม
วันนั้นอะ location ถ่ายแบบอยู่บนภูเขาอะเขายังสั่ง
อ่า
Grab เอาส้มตำไก่ย่างขึ้นมาได้อะ
เออ
ของแท้อะแบบ
สงสารแก
ยอมเลยอะ
หนูเป็นคนมีความสุขกับชีวิตค่ะ
ไม่แล้วแล้ว แล้วคือ
อ๋อ คือพวกพี่มีความทุกข์กับชีวิต
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดงฝีมือดีทั้งทั้งในตัวจริงด้วยแล้วก็ในอ่ะภาพยนตร์ด้วย
พูดดีๆพูดดีๆ แป๊บนึงนะคะหันหน้ามา
เนี่ยนะกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย นี่นี่ฮันน่าเหรอวะ ตอนแรกว่าจะแกล้งเขา ถ่ายแอบถ่ายรูปตอนเขาหลับ หลังๆคือแบบ คือกูถ่ายตอนไหนก็ได้อะ เพราะหลับตลอดเวลา
เราเล่นละครตลกอยู่แต่ ตัวละคร <laughs> ทำไมอ่ะ
เอออันเนี้ยคือซีนซีนนั้นอะซีนที่ทุกคนถ่ายคลิปกันต้องย้ำว่าทุกคนถ่ายคลิป
โคตรจะ challenge อะ
นี่ ผมบอกเลยนะรอจับตาดูไว้ให้ดี แล้วเดี๋ยวผมจะมาดีเบตกันว่า เขาคือสัตว์ชนิดไหน
รูปหล่อ
อืม
พ่อรวย
อุ้ย
ดวงซวย
เฮ้ย
อ่า spoil เนี่ย
ฝากด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคุณชายวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ผมเล่นโคตรดีอะ
สวัสดี Today Play
ฮะ
แนะนำตัวไง
เอาละครับครับผมจ๋าย ไททศมิตรครับรับบทเป็นชูดครับผม
มายด์ โฟร์ อีฟ ค่ะ รับบทเป็นน้ำค่ะ
อ๊ะอาย โฟร์ อีฟ ค่ะรับบทเป็นข้าวเปลือกค่ะ
ครับจั๊มครับรับบทเป็นคุณชายครับผม
ไม่มีนามสกุลเหรอจำเฉยๆเหรอ
จั๊มพิสิฐพลเอกพงศ์พิสิทธิ์ครับผมบ้านอยู่แถวเอ่อสุขุมวิทยี่สิบหกครับ
ยาวยาวยาวไปยาว
อารีบ ยาวไปใช่ไหมโอเคครับผม
ใครขี้เซาที่สุดคะหนึ่งสองสาม
ชัดเจน คุณจะเอารูปถ่ายหรือคลิปไหม
มันเป็นภาพ memory ผมเลยแหละ
ก็ได้ค่ะก็ได้
เออ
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 ใช่
ทุกเช้าเราชาร์จเนี่ย
เนี่ย
เออเห็น
ตรงนี้เลย
ฉายา
ไหมล่ะ
ทุกเช้าเราชาร์จ
หน้าพัดลม
เออก็ เออก็ได้นอนลมด้วยเหรอ
ตาก
พร้อมกับผ้าห่มของเขาแล้วก็หมอนรองคอขอ่งเขา
ใช แล้วก็
ก็ได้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 
ข้อสองนะคะใครกินเก่งที่สุดในกองค่ะ
ยากจังอ่ะอันนี้ยากนะ
หนึ่ง สองสาม
ฮะ ฉันเหรอ
ใช่
คือที่คือคือที่คุณบอกว่ามันยากอ่ะ
คุณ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 เก่งที่สุดไง คุณเก่งที่สุด
อืมคือที่คุณคุณบอกว่ามันยากเนี่ยก็คือคุณไม่รู้ไงว่าใครเก่งนอกจากตัวคุณแล้ว
เขาบอกที่สุดในกอง ใช่
เอางี้ดีกว่าผมไม่เคยนะ
พวกสำหรับเราสำหรับเราสามคนไม่ยากเลย
อืม
อ๋อ
เออเรียกง่าย
ใช่ใช่
เอา
คือคืองี้นะพี่วันนั้นอะ location ถ่ายแบบอยู่บนภูเขาอะเขายังสั่ง
อ่า
Grab เอาส้มตำไก่ย่างขึ้นมาได้อะ
เออ
ของแท้อะแบบ
สงสารแก
ยอมเลยอะ
ก็เป็นเรื่องของแบบความสุขในกองไงคะทุกคน
อ่า
เราก็ต้องกิน ข้อต่อไปค่ะหนูจะโดนสามข้อเลยเหรอ
ข้อต่อไปนะคะใครหัวเราะบ่อยที่สุดค่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่แต่ว่าอาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบต้องหัวเราะเยอะหมายถึงเข้าซีนตลกเยอะ
อืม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 
เออ ฉันหา
ไม่ตอนที่ไม่ควรหัวเราะมันก็หัวเราะ
ไม่ไม่
หัวเราะตลอดเวลา
เออ
ใครมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
หนูเป็นคนมีความสุขกับชีวิตค่ะ
ไม่แล้วแล้ว แล้วคือ
อ๋อคือพวกพี่มีความทุกข์กับชีวิต กลายเป็นคนมีความทุกข์กับชีวิตไปเลย
เออ
หนูอาจจะแค่สุขมากกว่า
อ๋อ
ไม่คือคือเรื่องราวที่เราถ่ายกันเนี่ยมันมีแต่แบบอะไรที่มันตลกตลกไง
เออ
อ่า
เออแล้วส่วนใหญ่มันจะมุกโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขอบคุณทุกคนที่แก้ตัวให้หนู
ใช่ใช่เออ
ที่หนูไม่มีใครจะพูดแก้ต่างให้สักคน
ใครพูดเก่งที่สุดในกองค่ะ
พูดเก่งเห
สอง
โหไม่กล้าชี้คนอื่นเลยวะ
รอ เฮ้ย โห ฉันมีในใจแต่ใช่ป่าวะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรวะอันนี้มันพอประกันได้ครับ อันนี้เห็นเลยครับว่าหัวกัน หัวคะแนนกันนะครับเมื่อกี้
เอออะไร
ไม่
ผู้ชมทางบ้านเห็นไหมครับเมื่อกี้
เฮ้ยผมผม
ตอนแรกเสียงแตกครับอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็ปึ๊บโอ้โห
อ่ะไหนไหน
เห็นเลยครับว่าหัวหัวคะแนนกันนะครับ
คือ ไม่ไม่ใช่พูดเยอะกับพูดมากที่สุดเนี่ยต่างกันนะไม่ได้ไม่ได้ว่าพี่จ๋ายนะแต่หมายถึงว่า
ถ้าไม่เกิดอะไรโอเคละ
คือ
คุณลองลุ้นอยู่
ไม่
จำจำได้ออกมาแต่พี่จ๋าเนี่ยพูดมาก
ไม่ไม่เมื่อกี้พยายามตัดประเด็นก่อน <laughs> คือผมอะมี memory อีกแล้วคือในกองเนี่ยผมจะชอบเข้าไปคุยกับพี่จ๋ายแล้วพี่จ๋ายเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ แบบ happy ที่จะแชร์ประสบการณ์หมายถึงว่าแชร์ประสบการณ์ที่เขาเขาจะไม่ค่อยเคอะเขินในการแบบเออช่วยน้องๆอะไรเงี้ยให้ประสบการณ์ให้อะไรคือผมอะจะชอบเดินเข้าไปปรึกษาหรือว่าแบบอยากถามว่าเออเนี่ยพี่จ๋ายแสดงมาหลายเรื่องหรือร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่จ๋ายมีเคล็ดลับอะไรไหมพี่จ๋ายเขาก็แบบไม่เคย ปิดไม่เคยหมกเม็ดอะไรกับผมเลยอะไรเงี้ยใช่
เอางี้คือแค่ถามว่าแบบพี่ พี่เป็นคนที่ไหนอะ แค่เนี้ย
พี่จ่าย
ฟังประวัติชีวประวัติคุณจ๋ายไททศมิตรอะ
ใช
เมื่อกี้กำลังดีเลย
่
อ่าเมื่อกี้กำลังดี
ไม่แล้วหนูหนูฟังชีวประวัติวงเขาด้วย
เมื่อกี้ ให้ดีอ่าเมื่อกี้จำพูดอะพี่ยืดละ พอหนูสองคนพูดไปก็เลยอย่างเงี้ย
ไม่ก็เรียกว่าอะไรอะก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นพี่ที่มีเรื่องให้แชร์เยอะดี
ใช
ใช่
ซึ่งฟั
่
ใช่
งสนุกนะแบบฟังเพลินนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ happy นะ happy ฟังแล้ว happy เออฟังเพลิน
เออฟังแล้ว happy ก็
พี่จ่าย
มาพูดก่อน
พี่จ๋ายเขาจะมีความแบบมีความชอบมองในสายตาหนึ่งก่อนที่จะพูด
อืม
จะมองแบบ แล้วพอได้พูดปุ๊บก็จะยาวเลยค่ะ
ไม่อันเนี้ยมึงโดนคนเดียว
อะเหรอ
เอออันนี้มึงโดนคนเดียวละ
อ้าว
ทำไมเลือกปฏิบัติอย่างนี้อ่ะ
เออ
ไม่ตลกชอบชอบชอบ
ชอบแกล้งอ่ะ
ชอบชอบดูอาการมันอะ เด็กประหลาดอะแล้วแล้วเจอหลายเรื่องไงเดี๋ยวก็เจออีกก็
ชอบแกล้งใช่ไหม
ประหลาดประหลาดเลย
เออ
ตลกดี
แปลก
ถือว่าเป็นคำชม
ๆอืม
เหมือนจะชมแต่ทิ่มกันเอง ครับครับ
พี่จ๋ายมีอะไรอยากแก้ตัวไหมคะ
ไม่มีนะครับเราก็พยายามสร้างให้บรรยากาศในกองมันมันสบายสบาย
อืม
ครับปกติเป็นคนคีปคีปคูลครับไม่ค่อย
อืม
อืม
ไม่ค่อยเป็นกันเองกับใครเท่าไหร่ครับ
อื
อ
มอืแต่ในละครนี่ฉ่ำเลยนะ
ืม
<laughs> ในหนังอะ รอดูนะฮะใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยหนังเรื่องคุณชายนะฮะเอาจ๋ายไททศมาทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมรอดูนะฮะหลายสิ่งมากมายครับผม
หมดกัน
ใครขี้แกล้งที่สุดในกองค่ะ
เขาไม่อยู่ตรงนี้อ่ะอยากจะให้ยกให้ป๋าเหมือนกัน
เออต้องให้พี่ดู
เออใช่ต้องให้พี่ดู
ยกให้ป๋าเหมือนกัน
เราเรายกเป็นข้างบนได้ไหมคะแล้วก็เป็นหน้า
ใช่ยก
ได้ได้ปิ้ง
พี่ดู
พี่ดู
คุณดูสัญญาคุณากรค่ะ ชื่อเต็มเลย
ชอบแซวมากกว่าครับ
อืม
เขาชอบแซวฮะ ด้วยความที่เขาเป็นเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะแซวแบบลูกๆหลานไปไปเรื่อยเลย ครับ
ใช่
เหมือนที่บ้านลูกเขาไม่ค่อยเล่นด้วยเขาก็จะมาเล่น เขาก็จะมาเล่นเล่นกับพวกผมซะซะเยอะ กับทีมงานบ้างกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ
ใช่ใช่
เราเข้าใจนะ เข้าสู่วัยทองด้วยไงแล้วก็เป็นที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมขอเปลี่ยนคำตอบได้ไหม
ที่ ที่รองรับอารมณ์เขา
อ๋อ
เราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเว้ยเหมือนญาติผู้ใหญ่หยอกอะไรเงี้ยเราก็เออโอเครับไปได้
ใช่ใช่ ใช่แต่ด้วย position ที่เขาแบบว่าเป็นเป็นทั้งแบบรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นป้าอะไรเงี้ยเขาก็เออรู้สึกว่า
อ่า แต่น่ารักทำให้เราไม่เกรงไง
น่ารักน่ารักใช่ทำให้เราไม่เก่งใช่ครับ
ทำให้เราไม่เกรงด้วย
ใครเจ้าน้ำตาที่สุดในกองค่ะ
อืม
โอ้โหต้องยกให้เขาเลยนะนะ
ถือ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 
พร้อมนะจ๊ะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ดูเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้ใน teaser ก็คุณกินขาดแล้วนะ
อ๋อ
เออ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดงฝีมือดีทั้ง
พูดดีๆพูดดีๆ
เนี่ย
ทั้งในตัวจริงด้วยแล้วก็ในอ่าภาพยนตร์ด้วย
แป๊บนึงนะคะฮันน่ามา
เนี่ยนะกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลยนี่นี่ฮันน่าเหรอวะ
พอดีติดมา
เออเออ
เพื่อนร่วมวงมา
มันเป็น professional เนาะ
เออเออใช่ค่ะ
อ่ะแค่นี้เหรอ
แค่แค่นี้ค่ะ ก็ก็ต้องไปรอดูค่ะว่ามันจะขนาดไหน
อื
ความแบบ
ใช่
เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทเจ้าน้ำตาค่ะ
ม อย่า
อยากให้แต่ละคนเลือกว่า ใครเป็นที่สุดในเรื่องไหนของในกองที่สุดค่ะ
หืม
สมมุติว่าพี่จ๋าย
ยังยังไง
พูดมาก
เอ้า อันนี้ความในใจหรือเปล่า
ผมอุตส่าห์พูดด้วยนะ คุณมาหาว่าผมพูดมากผมพูดด้วย
ล้าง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  หล่อที่สุดในกองไหม
ดีมากเลย
หล่อที่สุดในกอง
เฮ้ยช่วงเวลาอวยกัน
มันดูบูลลี่ว่ะไม่ไม่ไม่ดูดูบูลลี่โดยธรรมชาติอะ
เวลาอวยนี่หว่า
ไม่เอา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  choice อื่น
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วของพี่จ๋ายหนูให้เลย
เฮ้ย
อ่าว่าไงครับ
วิ่งงานเก่งที่สุดในกองค่ะ ก็ไม่ดีขึ้นป่าวะ
จริง
แล้วตา เห็นตาปะ
ดูดูดูแบบคือถ้าคนฟังก็ไม่อยากจ้างไงเนี่ยแบบดูแบบ มันไม่น่ามีคิวอะไรเงี้ยว่า
พี่จ๋ายทำงานเยอะอ่ะ
ไม่กำลังงงว่าเป็นเรื่องดีป่ะวะ
คุณก็ไม่ต่างกันเลย
เออว่ะไม่ใช่เรื่องดีนี่ว่ะเอาเรื่องอื่นแล้วกันอะไรเดียว
ไม่ไม่งานเรียกว่างานชุกชุมที่สุดดีกว่า
อ่
เออ
เอองาน
า
คิวทองเหรอก็
ชุกชุม คิว
เอายังไงดีอะเอาเรื่องอื่นไหม
เพราะว่าเพราะว่าฝีมือด
เอ๊ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
ใชี
เอ่ อ
ก็เลยทำให้มีผลงานเยอะ
แล้วก็เลยมีคนจ้างเยอะ
ทำไมมันดูบูลลี่ตลอดวะ ทำไมพวกนี้เวลามันพูดชมอะไรผมแล้วเอ้ย
หนูจริงใจนะเนี่ย
ผมก็มาคิดเอ๊ะมันชมจริงปะวะอะไรเงี้ยอ้าวโอเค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  ผมให้จำเลยเพราะบทส่ง เสียงดีที่สุดในกอง คุณต้องไปดูครับคุณต้องไปดู
คุณชายเนี่ยคือที่สุดของ main vocal อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะคะในภาพยนตร์เรื่องคุณชาย
ใช่ ใช่
The Cliché เขาแบบ
จะ spoil ว่ามันมีกลึ่งมันมีกึ่งแบบ musical มีเพลงซึ่งนี่
เขาทำถึงมาก
ผมให้เลยที่สุด
ใช่
ที่สุดอันนี้ให้เหมือนกัน
ครับ
หนวดหนูกระตุกอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยหนูมีหนวดด้วยเหรอ
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยเออมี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  teaser เออตัวอย่างเนี่ย
มีมีตัวอย่างไงตัวอย่างปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
คือ <laughs> ผมบอกเลยว่าซีนนั้นเนี่ยผมร้องสุดปอดเลยฮะ
ผมบอกเลยว่าโจอี้ชิดซ้ายเจฟซาเตอร์ชิดขวา
ก็ นี่
เมื่อเจอกับจัมเข้าไป
อืมบอกเลย
ตัวเอียงอะ
อืม <laughs> ตัวเอียงอ่ะจากลูกค้าเข้าไปลูกค้าออกอ่ะเอางี้ดีกว่า
<laughs>
ออกไปเลยอ่ะ
รุ่นหนังเรื่องนี้เอาเรามาปูยี่ปูหยำมากนะ
สุดๆพี่
สุดๆอะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือวิ่งงานนี่คือเอาเหรอคะ
เออเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
จริงปะเนี่ยเอาไปแล้วเหรอ
รีบข้ามไปเถอะ
โอเค โทษโทษโทษ
ภาพจำคุณสำหรับผมนะ คุณหลับเก่งที่สุดละคือเรื่องหลับเนี่ยแบบ มันเป็นภาพจำเออตลอดเวลาคือทุกครั้งที่หันไปอ่ะ ตอนแรกว่าจะแกล้งเขา ถ่ายแอบถ่ายรูปตอนเขาหลับหลังๆคือแบบคือกูถ่ายตอนไหนก็ได้อะ เพราะหลับตลอดเวลา
จนเมมเต็มอ่ะ
เออ หลับทุกที่หลับตลอดเวลา มันน่าจะเหนื่อยมาก
เยอะจริงช่วงถ่ายอันนั้นอะ
เป็นคนน่ารักที่สุดในกองเลยก็พูดพูดได้พี่ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เป็นคนที่หลงตัวเองที่สุดในกอง
เป็นนางเอกที่สุดแล้วกันเป็นนางเอกเป็นนางเอกที่สุดในกองคือเอาจริงๆมีความ
เออเป็นนางเอกอ่ะใช่ใช่ใช่
sense ของความ
ไม่ให้แล้วได้ไหม อ่ะให้ให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้
ก็แบบมีความเป็น sense ของแบบ นางเอกนักแสดงสูงใช่เขาจะมีความพร้อมในการเข้าบทเข้าฉากนี่บางทีเวลาแบบกล้องรับหลังเขาอะเขายังเล่นเล่นสุดนะเออเล่นให้เห็น
ยังไงยังไงจำยังไง
live body ฮะ
อย่างเช่นกล้องรับหลัง
คือแบบว่า แบบกำลังสมมติร้องไห้
เออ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 ใช่ใช่ใช่
มากนะ ล้อเล่นล้อเล่น คือเขาจะมีความเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมบทแม่บทจะแม่นมากเออใช่ใช่
เออ อุ้ยอันนี้ชมจริงว่ะ
ใช่อันนี้ชมจริง
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
อันนี้ชมจริง
เออใช่
ที่หลังให้จำพูดอ่ะจำพูดจำพูดดี
ฮะ
จำพูดดี
ทำไมอ่ะคิ้วท้องไม่ดีตรงไหน
ไม่ไม่ไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไม่เชื่อสองคนนี้เลยเชื่อจำคนเดียว
ก็ชมจริงนะที่บอกว่าแบบผลงานดีก็เลย
อันนี้ไม่เชื่อหนักเลย ไอ้พวกอยู่ใกล้เยอะๆนี่ไม่เชื่อไม่เชื่อเลย
คือมันก็ต้องคนนี้แล้วอะผู้อาวุโสที่สุด
เฮ้ย
เฮ้ยตัวจบตัวจบ
ในเนี้ย
หู
ถ้าเล่าเรื่องพี่
หูมา
ไม่ถ้าเล่าเรื่องพี่จ๋ายเราได้ดีไงถ้าเล่าเรื่องอ่ะ
ไม่ดีเลยดูตาดิ
โอเค
ไม่มาอยู่มาอยู่มือคนไหนก็คนนั้นแหละ
เอามา
ใช่
เมื่อกี้เรา
ไม่อยู่มันไม่ได้อยู่ที่มือหนู มันอยู่ตรงหัวเข่า
ช่วยกันเร็ว
อ่ะ
เราเร็วลองช่วยกันช่วยกันเราต้องพูดอีกหลายรายการวันนี้
เออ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 อ่ะอ่ะช่วยกันช่วยกันอ่ะเรื่องจริงกับในละครเนี่ยบางคนอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยเรื่องเรื่องในละครเนี่ยมันเวอร์ไปปะวะมันเกิดในชีวิตจริงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะหนังเรื่องนี้ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆอะไรวะ
นี่นี่ ไป
เออ
ดูแลน้องไป
เออเออเออ
จำต่อ
จริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องเว่อร์ๆในละครเนี่ยมันก็บางทีอาจจะสามารถเกิดในชีวิตจริงได้แล้วมันก็จะถ่ายทอดผ่านมุมมองของคนที่
ใช่
anti เรื่องในละครคือ ชูดที่รับบทโดยพี่จ๋ายครับผม
ครับ ก็เป็นหนัง romantic comedy นะครับผมว่าเป็น romantic comedy รสชาติใหม่เนาะซึ่งไม่ใช่ romantic comedy ที่เราเคยดูมาผมว่าการันตีว่ามันเป็นรสชาติใหม่แน่ๆนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกนึกย้อนถึงประสบการณ์เก่าๆตอนที่เรายังเด็กเราก็จะนึกถึงละครเก่าๆที่เราเคยดูในตอนเด็กๆแล้วก็มุกเก่าๆหรือ sense เก่าๆที่ละครเคยใช้กันเมื่อก่อนเราก็ถูกหยิบมาเล่าอีกครั้งในรูปแบบใหม่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
เออก็จะทำให้ทุกๆคนไม่ว่าจะ พ่อแม่ครอบครัวหรือลูกเนี่ยก็สามารถสนุกไปกับละครได้แล้วก็พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายคนแก่ๆก็ยังนึกย้อนกลับไปถึงวันที่ตัวเองยังแบบดูละครอยู่ได้ ผมผมก็รับบทเป็นชูดครับชูดนี่ก็เป็น ผู้กำกับหน้าใหม่ครับที่แบบว่าก็ไม่ได้มีงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรมากมายก็พยายาม ทำงานเพื่อสังคมถ้ากำกับงานเพื่อจรรโลงโลกเชื่อว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยสูงขึ้นหรือดีขึ้นในในมุมมองในความคิดของตัวเองนะแล้วก็แอนตี้ละครเมโลดราม่าน้ำเน่าต่างๆมากๆเพราะว่าคิดว่ามันทำให้สังคมเนี่ยมันแย่ลงแต่สุดท้ายแล้ว ความอีโก้ของเขาเนี่ยก็นำเขาไปสู่หายนะที่ต้องแบบไปทำงานชดใช้บกวิทิตก็คือพี่ดู
เขาก็มาว่าจ้างเอ่อพระเอกนางเอกนะครับ รับบทโดยอ๊ะอายและผมนะครับ ซึ่งก็เล่นเป็นคุณชายกับข้าวเปลือกนะครับผมก็เป็นพระเอกนางเอกเป็น typical พระเอกนางเอกที่เคยเห็นกันในละครสมัยก่อนครับผมก็ บางคนอาจจะคิดว่ามันเบียว ซึ่ง
มันเบียว
มันเบียว <laughs> อันนี้ก็จะเล่นแบบเบียวขึ้นไปอีก คือเหมือนพยายามจะ exaggerate ให้มันชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่โดยมีพี่ชูดกับพี่น้ำช่วยกำกับ
แล้วคุณเป็นใครครับคุณอาทิตยา
อ๋อเป็นน้ำค่ะเป็นแฟนพี่ชูดก็ตรงข้ามกับเขาเลยคือเราเป็นแบบว่าเป็นแฟนละครตัวยงมากเราแบบรักละครฉันหัวใจละครสุดๆอะไรเงี้ยเราก็เลยพอมีเรื่องเกิดขึ้นก็เลยเป็นแบบว่าเป็นสาย support เขาอยากให้เขาแบบทำละครให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะอะไรเงี้ยอยากให้เขาเปิดใจกับละครมากขึ้น
ก็ยากค่ะยาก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 ตรงที่เอ่อคือบทมันตลก เราเล่นละครตลกอยู่แต่ ตัวละคร <laughs> ทำไมอ่ะ ไม่จะบอกว่าแต่ว่าในในจิตวิญญาณนักแสดงนะตอนนั้นอะคือเขาเล่นจริงจังไงเออเขาแบบเขาจริงจังกับกับละครที่กำลังเล่นอยู่มันก็เลยตลกค่ะ
วิญญาณ เออฉันชอบจำเล่นมากนะจำเล่นตาแข็งสุดเลยกูชอบมากแบบโหคุณชายมันแบบ
อืมอืม มันต้องอย่างนั้นน่ะพี่มันต้องแบบ
มันต้องแบบ
ใช่ถึงว่าล่ะมันจะมันจะไปเศร้าไม่ได้มันจะดูน่าเกลียดไม่ได้มันต้องหล่อถึงเศร้าก็ต้องหล่อ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีอยากดูอ่ะ
ใช่ปะ
ส่วนของผมความยากก็คือผมอะเคยเล่น อ่าเวอร์ชันที่มันเป็นละครเวทีมา
อ๋อเออใช่ใช่
เออแล้วแล้วเสร็จมันพัฒนามาเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีสองความคิดเลยก็คือ ต้องระวังเรื่องการติดภาพเดิมจากเวอร์ชันละครเวทีนะเพราะว่ามันถูก adapt มาเป็นยุคปัจจุบันมากๆเงี้ยซึ่งต่างมากๆแต่ก็ยังมีแก่นเดิมอยู่เออจากจากเวอร์ชันเดิมแต่โชคดีแบบผมผมอาจจะแบบเข้ากระบวนการมาก่อนน้องๆก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนบทและตอนร่างบทอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับพี่ชัดผู้กำกับ กับทีมเขียนบทอะเยอะครับก็จะต้องมา balance กันว่าสรุปแล้วตรงกลางความแบบห่ำๆของตัวละครเนี่ยกับความน่ารักของมันเนี่ยมันตรงกลางมันอยู่ที่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็จะมีความยากตรงนี้ครับ
ขำอีกแกดูดิ
มันคำทุกอย่าง
อ้าวอยากรู้ป่าวว่าขำอะไร
อะไร
เมื่อกี้แบบ ดูหน้าพี่จ๋ายแล้วก็แบบอยากเห็นพี่จ๋ายเวอร์ชันไม่มีหนวด
What ดูดิ
เรียกว่าเป็นเป็นเรื่องของจินตนาการไง
ใช่เขาแบบเป็นเด็กประหลาดนะครับต้องเข้าใจน้องหน่อยน้องแบบความคิดสร้างสรรค์
อยู่ดีก็เออถ้าพี่จ๋าไม่มีหนวดจะเป็นไงนะ
เออถ้าไม่มีหนวดเป็นไงนะ อะไรเงี้ยอะไรวะ
แล้ว แล้วมันขำด้วย
เออขำมันขำก่อนเลย
ถ้าส่วนตัวเรารู้สึกว่าแอบแบบแอบเล่นเป็นตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความยากมากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีซีนที่มันยากของมันอยู่เออที่ต้องที่ต้องที่ต้องทำออกมาให้มันเหมาะสมกับซีนซีนนั้น ไม่อยากพูดเยอะนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าก็
ซีนที่เราถ่ายคลิปไว้อะ
<laughs> โคตรยากเลยนะน่ะโอ้โหกูจะบ้า
หนูก็มีนะ
เอออันเนี้ยคือซีนซีนนั้นอะซีนที่ทุกคนถ่ายคลิปกันต้องย้ำว่าทุกคนถ่ายคลิป
โคตรจะ challenge อะ
นี่ ผมบอกเลยนะรอจับตาดูไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะมาดีเบตกันว่า เขาคือสัตว์ชนิดไหน
เอาจริงนะ
ผมทายเลยอ่ะ
เอาจริงนะ เรื่องเนี้ยพังทุกคนจริง
เออ
พังทุกคนจริง
ทุกคนจริง
ไม่คือตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ใน part แบบชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้เล่นแบบ แบบโอเวอร์มากเหมือน part ในละครอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกนึกว่าจะเป็นผู้เป็นคนแล้ว
อืม
สิ่งนั้นแหละ
อืม
ๆ
ไม่เป็นไรทุกคนมีแผลกันหมด
ทุกคนมีแผล
เรื่องนี้
นั่นแหละก็เรียกว่าเป็นเป็นความทุ่มเทของทีมนักแสดงทุกคนละกันที่เราแบบทุ่มเทกับเรื่องคุณชาย The Cliché มากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันในโรงค่ะฝากจริงๆฝากเรื่องนี้มากๆค่ะ
สำหรับ character หนูนะคะ หลากหลาย สวย ดัง แฟด hot to hot มาก
เสียงเป็นไร
โทษนะมึงโกหกฟูอีปะเนี่ย
นิดนึง
ถ้าของเราเหรอเอ่ม support ใจเย็น ใจดี น่ารัก ติดละครค่ะ อุ๊ยเออข้างรักก็ได้นี่หว่า
รักแฟนรักแฟน
เออน่ารักอยู่ในข้างรักแล้วกันอันเดียวกัน
ของผมนะครับคุณชายหล่อ รวยเท่ร้องเพลงเพราะหน้าตาดีมีเสน่ห์วัยรุ่นชอบ
เกินเกินแล้ว
อ๋ออ๋อเกินแล้วเหรอ ครับผมประมาณนี้ครับ
เรียกว่าเป็นผู้ชายที่ perfect
perfect แน่นอน
รูปหล่อ
อืม
พ่อรวย
อุ้ย
ดวงซวย
เฮ้ย
อ่า spoil เนี่ย
เออ
รวยมิตรภาพ
เออ
หยาบคายสุดๆอ่า
อ่าอ่าถูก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 
ที่ชาครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเด็กตรงไหนวะเนี่ยโหยังไม่จบเลยมั้งโห
มีกี่ขวบ
โอ้โห
อันนี้หัวกันปะเนี่ยอันนี้หัวกันทางนู้นหรือเปล่า
ยังไม่จบเลยปะ
ถ้าของผมนี่ไอ้นี่สวรรค์เบี่ยง
อู้
อ่า
อุ้ยได้ถึงสวรรค์เวียงเหมือนกัน อุ้ยแต่ก็ โอ้มาตาก็ดีอะแต่สวรรค์เบี่ยงแหละอะถ้าสมมติความทรงจำ
น้ำตากามเทพนี่นับไหมครับ
ก็เป็นอยู่นะก็เป็นละคร
เห็นหนูปะ
เห็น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 อยู่
เห็นหนูแล้วโอเค
นี่ก็เล่นนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ถ้าคุณเลือกสวรรค์เบี่ยงผมเปลี่ยนเรื่องได้ไหมผมจะชอบอีกเรื่องนะ
ได้ดีได้ดี ได้ดี
ผมชอบอังกอร์มากเลย ห้องฟ้าวิบุริตไปบนนั้นได้
วัวนั้นได้
อุ้ยมันยุคผมเลยนะอังกอร์
<laughs> โตมาแบบไหน
อุ้ยจริงอังกอร์ดังมาก
หนูไม่รู้จักชื่อละคร
เราลองอธิบายเดี๋ยวช่วยกันคิด
เออใครเล่นใครเล่น
เป็นแฝด
เธอมันโตมายุคซีรีส์สินะ
เป็นแฝดกัน
เป็นแฝด
มุนินมุตา
แรงเงา
อ่า
อืม
แรงเงาค่ะ
น้องอยู่ข้างพี่ตานะคะ
แล้วแล้วเรื่องที่พี่ติ๊กเจดเล่นกับพี่แอป
<laughs> ยังไม่จบกับติ๊กเจด
ชื่อชื่อเรื่องอะไรฮะ
ยังไม่จบพี่ติ๊กเจดนะ
ยังไม่จบจริง
เฮ้ยผมไปดูเล็บเขาเลยนะ
อืมอืมอืม
แบบเขาคือเล็บเฟรนเลยอ่ะ
เจดเล่นกับพี่แอฟทักษอร
เล่นกับพี่แอฟเหรอ
ใช่ วานิดาวานิดาใช่ใช่
อ๋อชื่อแม่หนู
เฮ้ยไม่ต้องพูดก็ได้
อันนี้คือเราเปิดช่องให้คนมาทิมเลยนะเนี่ย เราเล่นเราเล่น
ไม่ต้องพูด
ไอชุดมึงนี่ชั่วจริงๆเลยนะ มึงนี่ เจอสักทีนึงโบ๊ะเขาให้ ทำไมนิสัยแบบนี้ แย่ เห็นแล้วก็ หน้าเหมือนกูด้วย กูดูหน้ามึงก็แบบ เกลียดมึงว่ะ
เออ น้ำก็ ทำไม ถึงอดทนได้ขนาดนี้ <laughs> ก็เป็นคนดีแสนดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นกำลังใจให้เธอนะในความสัมพันธ์ สู้ๆทำไมมันแปลกๆวะ ไม่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะคือพูดใจอย่างงี้ก็จริงแต่ว่าก็ชีวิตเออสุดท้ายเขาก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
ถึงข้าวเปลือกหรืออายะนะคะ ทำตัวดีๆค่ะเราเป็นดารา
อืมอืมอืม
เออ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 แค่นี้แค่นี้จริง
จบ
ของคุณชายไม่พูดอะไรมากฮะขอถีบสักทีนึงได้ไหมฮะแบบว่ามันมันมันไส้ตัวเองอ่ะคือแบบว่าไม่แล้วแล้วก็แบบอืมมึงเล่นอะไร
มันไส้เหรอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือใช่ประมาณนี้ดีกว่าเออหมั่นไส้มันอ่ะอืม
ซึ่งคุณชายนี่เขาแบบ high fashion ตลอดเวลาเลยนะคือต่อให้อากาศประเทศไทยมันจะร้อนขนาดไหนอ่ะเขาจะมีโค้ทเขาจะมีสเวตเตอร์เขาจะมีอะไรก็ไม่รู้ถมอยู่บนตัวแล้วก็แบบ
ซึ่งซึ่งเป็น high fashion ที่เอาไปแล้วนะเอาแบบเอาไปหลายปีแล้วแต่ยังไม่ได้อัปเดต
คือแบบว่าทำตัวผิดจังหวะล้นอื้อหือแบบ เออเต็มที่เลยแบบไม่มีอะไรจะพูดด้วยคือคือเป็นผมอะถ้าถ้าเจอคุณชายในท้องถนนหรือว่าเป็นวงเพื่อนนะผมไม่คบอะเอางี้ดีกว่าผมเดินหนีเลยอะแบบคนนี้เหนื่อยว่ะ
เอ้ยแต่เขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอก too much เหรอ
เอออยู่ด้วยแล้วเหนื่อย
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งสี่คนฝากข้อความถึงแฟนๆแบบสวม character ของหนังคุณชาย
อุ้ย
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยอันนี้เก็บไว้เลยตอนนั้นก่อนเลย
อืม โอเคโอเค
เธอเป็นแบบเธอเป็นดาราเบอร์ใหญ่
แย่เลยนะ
รอได้เหรอ
อืมก็เป็นคุณชายไง
ฝากด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคุณชายน์วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ผมเล่นโคตรดีอะ character ไหมตรง
เออ character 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 อ่ะอายะค่ะ
ขอไม่พูดมากแล้วกันนะคะ คือในเมื่อทำหนังมาให้ดูอ่ะ มันก็ต้องดูสิคะ เป็นคนดูมีหน้าที่ดูค่ะ ชอบไม่ชอบเก็บไว้ในใจก่อนก็ได้ค่ะ อยากให้ชอบมากกว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ช่วยชอบหน่อยละกัน เพราะว่าตั้งใจมากค่ะ
ได้บทปะเนี่ย
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ พวกเราทุกคนตั้งใจทำมาก ๆ เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้แล้วนะคะ ในโรงภาพยนตร์ถ้ามีเวลาเนี่ยอยากให้พาครอบครัวเพื่อนแฟนไปดูกันในโรงให้เยอะเลยนะคะ พวกเราตั้งใจทำมาก ๆ ค่ะ
นั่นด้วยเหรอ
อืม
เหรอ
ใช่
อยากดูก็ไปดู ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู น้ำเน่า
ละครอะไรของมึงวะ
อันนี้ character
อันนี้ character นะคะ อันนี้ character นะคะ
character พี่จ๋าย
แล้วพบกันใหม่
ใน Today Play
Today Play
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอนใจมันอ่อนแอแพ้ความรัก รู้รักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยายใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่อจะท้อแต่เธอทำดีที่สุดแล้วคงมีสักวันที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ